อ่ะสวัสดี FC ทุกๆทท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ
อ๋อบ่สวัสดีค่ะคุณพ่อ
อ่ะคุณพ่อผมก็อยู่กันหลายคนนะครับ
บอกว่าก็ได้มาแท้เขารอตรงนักข่าวไป
โอ้
โอ
กันเดี๋ยวก็
้ครับ
เนาะ
ได้ว่ะ
มาแล้วนี่ค่ะ มามาคืนนี้ไปใช่ล่ะ
เขาไปหันอยู่บ่
พ่อสวัสดี
อันเขาไปอยู่เรียกผู้ตายอยู่บ่
ครับ
พากันไปไหน
โอ้ไม่ได้เข้าไปเลยครับ
บ่โอ้
อยู่ใส่พากันเห็นแล้วบ่เลขอยู่หมองใดพ่อ
ครับ
โอ้โอ้
เดี๋ยวเด้อสั่งกล่องก่อนพี่น้อง
โอ้คือสิแปลกแท้
ครับแปลกแบบได้พอ
ฮะ
โอ้ย
อ่ะก็สวัสดีคุณพ่อนะคะ
อันชีวิตเป็นเหล็กรางเลยนะหำ
ฮะ
ฮะ
ชีวิตนั่น
สิบเอ็ดเป็นเด็กลางเลย
เป็นเหล็กรางเลย
เห็นจะจ้าบ่พอ
มันเป็นยังไงพ่อ
บ้านนี้อันบัดซักขึ้นบนโน
ครับ
ค่ะ
สองแปดห้าบาทนี่คือสิเปลี่ยนแท้วะ
ครับ
อืม
นี่ว่ามาเบิ่ง
แต่ยังเห็นอยู่บ่พอยันเนี่ย
เอาเสียงขึ้นก่อน
ยังเห็นเลยบ่พอ
มีใจหกไว้รุ่นแล้วก็
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะมิตรลูกตะลานมาพ่อนี่
ครับ
ลูกหลานมานั่เป็นบอมาหลายคนสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันสวยแล้วเนาะ
ฮะ
มันสวยแล้ว
มองนี่บอก
นี่เนาะ
ป้า
อ๋อ
ด
ครับ
เลขล่างเป็นเลขที่เจ็ดบนสองแปดห้า
โอ
เลขล่างเป็น้เลขสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเอ้าคือจินี้ก็ต่างกันจัง
พอฟันเลยเป็นสิบเอ็ดเลย บ่เป็นตัวใดเลยแม่นบ่พอ
เอาเนี่ยมีมีตัวไหนบ่มีไฟมาแก้มเลย
สิบเอ็ดตัวเดียว ครับ
รอ
อืม
รอว่าผมทำสิมาเมื่อคืนสามทุ่มได้คืน
ครับ
ค่ะ
อืมผมก็ขอโทษเด้อพ่อ
บ่มาหรอกว่าบ่
มาบ่ทันพ่อหนูก็ไป
ผมว่า
อืมบ่
โอ้เสียดาย
ไทย
เป็นหยัง
จ้า
ผมเสียดายครับ
บ่เป็นหยัง
แต่หนูก็เว้าไว้อยู่เนาะเพื่อสองอย่างเนาะค่ะเนาะ
เออเออบอกอยู่ เมื่อเช้านี้ลงไปเลี้ยงผู้ตา
ครับ
ค่ะพ่อ
นายกก็มาลินเพิ่นออกอบรมเพิ่นตอนบ่ายยังสิเข้ามา
ครับ ครับ
บ่เพิ่นสิเขามาเบิ่งนำบ่
อืมมาลินในเฮือนแล้ว
อืมสิมาถามพ่อแมันบ่
ลูกไผ่เพิ่นลงพุ่นละลงโคราช
ครับ
พ่อเพิ่นบ่สบาย
ครับ
ค่ะ
เมื่อเช้านี้พ่อให้เงิน3,000ไป
ครับ
อืม
ให้เป็นค่าใช้
แน่นอน
โอ้คือสิแปลกแท้
จ่ายระหว่างทาง
ใส่จะได้พ่อ
แปลกไหนพ่อ
แปลกที่อันมักหนึ่งๆจะได้ว่าเป็นหลีกลางก็เบิ่งวัยรุ่นวะเห็น
หืม
ครับ
แล้วก็ตาก็ไปนั่งเล่นอยู่พุ่นแล้ว
ผู้
ครับ
เบิ่งรถวัยรุ่นวะ
ใดเห็นนี่ผู้ใดเห็นนี่
พวกร้านบ่ครับ
พวกนั้นเขาก็นั่งเบิ่งเลยวัยวัยรุ่นเมื่อคืนนี่
ครับ
บ่
สามทุ่มสี่ทุ่มว่าพวกบ่หำสิมาเมื่อคืน
ครับ
ค่ะ เพิ่นกะถาเบิ่งการถ่ายทำบ่พ่อบ่หนึ่งก็คือหนูมาบ่ทัน
บ่มาหรอกวะ
โอ้เสียดายเนาะครับเนาะ
คันก็เลยว่าไว้อยู่ก็ยานมาบ่ทันก็เลยว่าไว้
เออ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 บ่เป็นหยังเขาเต็มยัดได้มื้อเช้าเลี้ยงผู้ตาเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อุ้ย เขาไปเขาอูบนี่เขาไปนั่งอยู่พุ่นอุ้ย
เขาเขาโสกันน้ำพ่อบ่เขาอยากถามพ่อบ่เมื่อวานนี่
บ่ได้ถามหยังไดมีแต่ว่าเอา
ค่ะ
ครับ
มีโชคมีแต่โชคมีแต่โชคอยู่บ่ปานนั้น
โชคอย่างเดียวบ่คะพ่ออืม
ครับ ให้โชค ให้โชค
นะคะ
รออยู่ว่าเห็นไฟมามามาแล้วมาแล้ววะ
หักบ่แมน
อืม
มื้อเมื่อคืนนี่วะสามทุ่ม
ครับ
ค่ะ
โอ้เสียดายนะครับ
เขาเอารถนี่มาคืนนี่รถอันชื่อนะมาตั้งไว้พี่
ครับ
ค่ะ มาจากคนมาขึ้น
สี่ห้าคน
โอ้
แม่ไม้มันนำอยู่ครับคืน
บ่มาจ้ะผมมามีผู้เดียวเรื่องยันมีปัญหาบ่มามีแต่
ผม
โอ
พวกผู้ชายผู้ชายก็เมียตาย
้
ครับ
อื
เฮ็ดเอาโลด
อืม
มพ่อใหม่
จังได๋
ครับ
แม่ใหม่
ก็ขาดที่ใดเฮ็ดจังได๋ก็ได้ดอกว่า
ครับ
ผู้เทื่อก็
เฮ็ดจังไดก็ได้บ่พ่อ
ผู้เทื่อก็มีแต่ตาผู้เดียวเนาะไปเอา
อืม
บ่ให้มีปัญหาเนาะ
ค่ะคุณเธอที่พ่อเอาต้นมะยมพ่อก็เอาคนเดียวแม่นบ่
ครับ
คนเดียวเนี่ยต้นมุงยม้
โอ งวดนี้พ่อบ่ได้เอาต้นมะยมแม่นบ่ค่ะ
บ่แล้วมาใหญ่ก็สิ
มันเป็นจังไดคืออยากย้ายเพิ่นให้ย้ายบ่
บ่เพราะว่า รถทุกมอไซค์ต้องเขาไปหาน่ะมันนั่นมันนั่ง
มันดัง
มันนั่น
สนั่นหวั่นไหว
แล้วเพื่อมันสิลงมาเนี่ยโอ้ยสองทุ่มเมาอยู่นี่มันเงียบดี
ย่านเพิ่นบ่ให้ติค่ะอืม
เงียบดีอยู่นี่สบายมาก
ค่ะ
นั่งนอนลิ้นอยู่นี่แล้ว
ค่ะ
อืม
ใส่พ่อมองใดพ่อมาเบิ่งสิเบิ่งกระดูมองนี่บ่พ่อ
โอ้ยวะ
โอ้คืนที่โตโตชัดดีเนาะพอเนาะ
หึ
ชัดเจนบ่เมื่อคืนนี่
โว้ยสัตว์ตัวมีแต่พวกวัยรุ่น
ครับอืม
เฮ็ดได้แล้วก็
ให้เขาเบิ่งบ่
พัก วางยี่สิบแล้วไปบังรถอันนี้ก็ภาวนาอยู่เทิงพุ่นเดินลิ้นอยู่พุ่นแล้ว
ครับ ครับอืม
อันอันนี้ให้ FC ส่องเบิ่งก่อนเนาะพ่อเนาะ
ผู้เดียว
FC เบิ่ง
แต่พอเห็นน่ะ ข้างล่างคือสิบเอ็ดเลยสองโตว
ถามก็ว่าเป็นอะไรคันบนเทิงวะเลขล่างมันอยู่ใต้วะเออสิบเอ็ดทางเทิงก็บางคนก็ว่าสาม
ครับ ครับ
<laughs> แปดดาวบางคนว่าสองแล้วแต่ซุมเจ้าเด้อวะอันนี้ก็นั่งอยู่เทียงพุ่นแล้วผู้เดียว
เอา บางคนมาเห็นเป็นตัวใดพ่อ
เออบางคนก็ว่าสามแปดห้า
สามแปด
สามแปด
บางคน
ห้า
ห้า
ก็สองแปดห้าแต่แต่ล่างนี่บ่บ่หนีเลย
ครับ
ตัวใดค่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด เห็นคือกันเบิดบ่ครับ
อืมสิบเอ็ดนะ
เอ้า
ครับ
คือตรงกันแท้
เออเบิ่งเอาโลดเด้อบ่
น้องอันนั้นบอกกับสิบเอ็ด
บ่มั่นใจเลยก็นั่งอยู่พุ่นแล้วผู้เดียว
ครับ
เนาะร้านร้านอยู่เฮือนไหม
ฮะ
บอกว่าอันฝันเห็นลุง
อืม
น้องอันน่ะ
เมื่อคืนนั่นตาบัดฝันเห็นนั่นผู้มาเอานี่ฝันว่ากำเป็ดมาจังซี่มาขาจนกินเอ้ามันจงอยู่เลยเลขนี่
ครับ ครับ
มือก็หากับ เป็ดก็แปดอยู่แล้วเนาะตัวพอเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อ
ต้องแปดหาเอาหาแปดนี่เนาะอยู่แล้วว่าพอจิตเลย สุพนแตกก็เลยขี่รถยาวยาวยาวออกที่แยกบ่ได้บัดนี้
เปล่า ได้แล้วเมื่อไปเอาเลข
โอ้ยแตกกันไปบัดนี้
ไปซื้อลอตเตอรี่ป่ะครับ
พากันไปซื้อลอตเตอรี่เลยติ
เออ ออกพุ่นตลาดพุ่นเช้านี่
โอ้ ฝ้าวฝ้าวไปซื้อติพ่อ
มื้อเช้านี่
ตัวใดเกาะสอง
ลังออกตลาดพุ่นเช้านี่
สองหยังก็พ่อสามตัว
โอ้ยว่ะเอ้าโชคไปมันมันเด้อจะไปตีได้พูดน่ะเฮ็ดเบิ่งเอาโลดว่ะ
สองแปดห้าบอกเพิ่นตีกัน
เพิ่นบักหนึงน่ะว่า3 8หน้าบักหนึงว่า2 8หน้าพี่ เลขล่างน่ะบนนี้เลยหนึ่งหนึ่งนี่
เลขล่างบนนี้ไปใส่
บนนี้เลย
ตัวใดพ่อ
สิบเอ็ดเนี่ย
หนึ่งหนึ่งสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
พี่น้อง
บนนี้วะ
อืมพ่อสี่ให้เบิ่งได้อยู่ป่ะจ้า
แต่ว่าเขาออกตลาดโอ้ยมื้อเช้านี่ผมไปใช้เรื่องนี้มันฮ้อน
พ่อสี่ให้เบิ่งได้จ้ามองใด
อะ
สี่ให้เบิ่งได้มองใด
อืม
ชี้ให้ดูหน่อย
โอ้จ้าเธอได้คืน
ถามเมื่อคืนนี่ชัด แต่ว่าตอนนี้อาจจะบ่ชัด
โอ้ยอันก็ยางมวงออกแล้วเนาะ
อ๋อ ตอนที่เพิ่นไหลนะบ่พ่อตอนนี้พ่อเห็นบ่ซี่มองใดอันนะประมาณการว่า
เออ อันนี้นี่นี่
อ๋อเดี๋ยว
โอ้สองแปดห้ามานี่นี่สองแปดห้าเออ
อ๋ออยู่หมองนี่พี่น้อง
สิบเอ็ดอยู่นี่ดอกมันก็หึง
มันชัดแต่เมื่อคืนนี้
ชัดที่เมื่อคืนเนี่ยผมยางมวงมาท่านออกเนาะ
แต่ว่าอันนี้ยาง
ครับ
สองทุ่มสามทุ่มเออ
มันออกมันก็บ่ชัดเท่าใดแมันบ่ค่ะ
อืมครับ
เออเออเมื่อคืนนี่เจ้าเลย
เพิ่นเพิ่นเขียนให้ชัดอยู่เนาะครับเนาะ
ก็แตกออกมาเช้านี่ออกเมารถเมาเลี้ยว
ออกไปตลาดเลยครับ
ตลาด
สาธุเนาะพ่อเนาะ
สาธุแม่
ครับ
แห้งทุกข์
ขอให้พ่อ
สองแปดห้า
นุ่งเสือขาดโทกาเลยเมื่อคืน
สาม
ครับ
ก็เห็นก็เห็นแต่ที่ละตาแป้งก็
แปดห้า
ครับ
ว่ามัน คือผีออกมาแต่แต่ก็ว่าง่วยเฮ็ดจะได้
เอ อครับ
เมื่อเมื่อคืนเฮ็ดจะได้ก็ใส่สุดเสื้อขาด
วะอืม
เสื้อขาด
ส่งขาดบ่
โอ้ยก็ของคนทุกข์เนาะ
คนถูกข์คนยาก
อือ บ่ได้
ห้ามเด้อไผมานาฬิกาก็บ่ต้องใส่แหวนก็บ่ต้องใส่เด้อเฮ็ดทุกๆมาเลยวะ
ครับ ครับ
โอ้ยนอนลิ้นแล่อยู่นำหมู่นี่
ครับ
ผู้ใดมากก็คือต้องแต่งตามที่พ่อบอก
เมื่อคืนนะ
นะคะ
เพิ่นยังสงสารเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
เพิ่นเห็นคนทุกข์คนยาก
ของนางใหม่เออนั่นเด้เขา
ครับ
ค่ะ
ชอบคนทุกข์เด้ คนมีก็สิมาซื้อหยัง
ครับ ครับ
สมสิบ่ซอยติค่ะอ๋อนะคะก็สิประมาณนี้
แต่ก็บุ่มๆเท่านี้
ครับ
เบิ่งหามันอยู่นะหามันแล้วแต่ดวงไปดวงมาเลย
ตัวเลขนี่มันแดงจึงครึงบ่ค่ะพ่อ
อืมโอ้ยไปกระจาเลย
ฮะ เป็นจ้าจ้าเลยบ่
โอ้ยกระจาตัวเขาว่าแต่กระจาเออแต่ว่าบ่ได้มาเบิ่งนำเขาเองก็นั่งภาวนาอยู่พุ่นแล้วอยู่เถียงผู้เดียว
สีหยังพ่อสีหยัง
อืมพอเป็นคนนั่งภาวนาอยู่พุ่น
โอ้ยอยู่พุ่นแล้วอยู่เถียง
ก็ให้ผู้ตาดีมาเบิงครับ
แสดงว่าพ่อเพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วแล้วเพิ่นให้ผู้
เออ เออเฮ็ดพิธี
แมน
ตาดีเบิ่ง
แล้วก็ไปนั่งอยู่พุ่นแล้วผู้เดียว
ครับ
ค่ะ
พวกเขาก็มีแต่วนแนวเฮ็ดดีๆไฟให้มันหุ่งๆว่าเบิ่งเอา
เพิ่นโซกันเลยแมันบ่เ
ครับ
อืมเขาก็เฮ็ดเขาก็ไปนอนลินนี่
ห็นจ้าๆเลยบ่พ่อ อืม
อยู่นี่แหละเมื่อคืนสี่ทุ่มพอดีเมื่อมาเดี๋ยว
ค่ะ
พวก
นักข่าวก็มา
ลูกพวกนั้นก็สิมาอยู่วะ
บ่มาซ้ำ
ว่ามันไฟหุงแล้วก็ย่างออกแล้วบ่มาดอกว่าเพราะว่า
มันดึกแล้วเนาะ
เพราะว่าเว้าเป็นสองความหายากก็บ่มาบ่เป็นปัญหาหยังวะ
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งเอาเบิ่งกันเอาโลดว่ะ
อืมขอโทษขออภัยเด้อพ่อ
ครับ
อ๋อ
กะคือว่าแล้วก็เลยเว้าสอง
มันก็สามงวดสี่งวดแล้วติดกันมาเนาะ
จักงวดแล้วก็พ่อพ่อจักงวดแล้วก็เว้าร้อนๆซะ
หามันฟาดเนาะ เก้าห้าก็ถือเก้าศูนย์ก็ถือเนาะ
ค่ะ
สี่แปดก็ถือเนาะถือมา
ครับ
จักงวดแล้ว
เรื่อยๆ ถือมาเรื่อยๆเนาะ
ถึกเบิดปีบ่ฮู้จักงวด
โอ้ก็ถือมาเรื่อยๆเขาว่าเพิ่นว่าสิให้เหลืออยู่
อื้อหือ
งวดเดียวเท่านี้
ครับ
อืม
จุดท้ายได้บัด
ครับ
หางวดเพิ่นสิให้มา
อืม
ครับ
เอา
ก็ติดมาเรื่อยๆจนวิทย์นี่วิทย์ฉุน
ห้าหกเจ็ดอ๋อ ครับ
บักซี่ประตูลูกก็วิทย์แล้ว
ครับ
ส่งไปให้แสนสอง
อืม โอ้แต่เงินถึกเรียกบ่สี่ประตูก็ได้
เงินสิกันถือเลขเดียวเลยเนาะ
อ่าถึกเรียกก็ส่งไปให้ลูกปิดรถ
เออ ถือมาไปให้ลูกนะ
ครับ
อืม
แล้วก็ซื้อรถให้ลูกผู้อยู่น้ำผู้เลี้ยง
ค่ะ
จักเสืองจักโฉงจักผ้านึ่งเขาวนึ่งน้ำให้ก็
ผู้อยู่น้ำพอ ค่ะพ่อ
ลูกผู้ชายก็เอารถอันนั้นแกคุ้ยบ่ต้องเอารถรถโซ่นี่เอามาขี่อวดซื่อๆว่าบ่
ค่ะ
ครับ
ต้องเอา
เอาไว้ที่
เอาไป
หา
หลัง
ทำงาน
รับจ้างทำงานพอกินเป็นวันๆ
ครับ
ค่ะ
มอไซค์ก็ให้ลูกไฟ
ครับ
เอาไว้ขี่ไป
อืม
ต่างๆ รับลูกรับหยังไปโรงเรียน
เออคนลูกก็อยู่กรุงเทพก็มีแล้วรถส่วนตัว
ค่ะ
พอจินเนอร์ก็ออกจบแล้วล้านสามมัน
ครับ
ผล
สี่ประตูก็ล้านสามก็จดแล้ว
ครับ
ค่ะ
ยังรถวินนี่วินนี่ล้านสามอีก
โอ้ คือรถหลายคันแต่อีพอจักหมดนี่ส่งจักขั้นมานี่เว้าอยู่นี่จักขั้นคือหลายขั้นแท้
ลูกสาวพุ่น นะ ลูกผู้อันทิศอันมักอยู่น้ำนี่สี่คัน
โอ้ผู้นี้อยู่สี่
ครับ
จุบมาแล้วอะนะ
ขั้น
ครับ
ค่ะ
มีแต่ปอเชนเนอร์มักที่ชโลมีแต่คันละ
โอ้
บ่มีหนีจักบ่มีหนีจักขั้นแล้ว
ล้านกัวล้านกัว โอ้ยรวมได้เป็นหาหกคันแล้ว
ปาดได้ย้อนเงินถือเลขพร้อมเนาะ
พอแก่นี่ให้
ครับ
แก่หนีซอยเนาะพ่อเนาะ
อืมจอย
ค่ะ
เทวดามาซอยทำนี่เอาละวะ
ค่ะ
ครับ โอ้ เทวดาเพิ่นก็ดีเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ดีเนาะ
เออเทวดาซอยอืมเหลืออยู่งวดเดียวบัดนี้
ครับ
ถ้าถ้าถืองวดนี้เหลืองวดเดียว
ครับอืมเพิ่นให้มาห้าเพิ่นให้เจ็ด
ที่ซ่อมมึงเออ ให้เจ็ดงวดเหลือ
ครับ
คันถืองวดนี้เหลืออยู่งวดเดียวอยู่
สอง อืม
แม่น
พอว่า
เรื่องงวดเดียว
แสดงว่าเพิ่นให้มาห้างวดก็เป็นงวดนี้จะเป็นงวดที่หก
ก็ถือว่าเรื่อยๆเนาะติดปรับติดปรับแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
บ่เขารางวัลรางวัลที่สองนี่นะเรื่องท้ายสามตัวสองตัวนี่เนาะ
ค่ะ
ติดมาเรื่อยๆที่ละนั่น
อืม
ติดมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ส่งไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
ครับ
มามีจุนี่ส่งให้ลูกหลายกว่าหมู่หักส่งเท่าละหมื่นสองหมื่นเนาะ
ผีต้นไม้แน่แล้วก็ผีเจ้าที่บอกแน่แมันบ่พอ
จุดนี้มันอันนั้นแสนกลัวเราออกไปให้ลูก
ครับ
อืม
บัดนี้ก็เหลือแต่ลูกชายผู้อยู่น้ำผู้เขาอยู่
ค่ะ
หนึ่งเขาวหนึ่งน้ำให้กิน
ค่ะ
ลูกไผ่ก็ลงโคราชแล้ว
ครับ
ค่ะ
ลูกไผ่คนนั้น
ไปเยี่ยมพ่อ
พ่อก็ป่วย
อืมพ่อบ่สบาย
แล้วก็ซื้อรถเข็นให้รถชุกแล้วนะรถนั่น
ครับ
บ่ทันได้ลงพ่อเมื่อกี้เพิ่นว่ามื้อแลง
สี่สี่พันห้า
ครับ
คือจิเขาว่านัดอันรถตู้ว่าสี่โมงไปเลยล่ะลูกไผ่นะ
ครับครับ
มื้อแลงมื้อแลงเพิ่นว่า
ว่าฮะ
มื้อแลงเห็นเพิ่นอยู่
เขาไปอยู่บ่เขาไปเฮือนอยู่บ่
แม่น จ้าพ่อ
โอ้นั่นแหละลูกไผ่ลูกไผ่โต
เพิ่นว่าอั่นตัวเลขต้นบักม่วงนั่นสองแปดห้ากับสามแปดห้าบ่พ่อ
ก็นั่นแหละเขาเบิ่งสองคน
โอ้สองแปดห้าสามแปดห้าเนาะค่ะเนาะ
เออลูกกก ลูกชายผู้โตก็บ่เบิ่งตาจวนก็เบิ่งคือกันเอาแล้วแต่สิเบิ่งเอาว่ะ
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดนี่ก็หนี้จากกันก็ไปนั่งภาวนาอยู่เถียง ว่าซุมนี้นางสิมา
ค่ะพ่อ
บ่มาดอกเพิ่นบอกเป็นสองความอยู่ว่ะบ่เป็นปัญหาว่ะ
เว้าเพื่อไว้ย่านพ่อรอ
บัดนี้เลยว่าถ้ารอว่าไปเลี้ยงผู้ตาดีจังหน่อยก็พวกเลยมาอยู่ดอก
ค่ะ มาอยู่เพราะว่ามันอันนี้แล้ว
เออ มาแล้วมันฮ้อนเลยออกมาพี่
ค่ะพ่อ แต่ว่ากันในความรู้สึกของพ่องวดนี้นั่นที่ว่าที่แรกพ่อบอกว่าถ้าต้นใดเพิ่นสิจูงมาแม่นบ่เพิ่นจะเป็นคนจูงมาเองแม่นบ่ต้นใดที่แรกหนูนึกว่าพ่อสิเอาต้นพุ่น
บ่เสียงหมดแล้ว
โอ้พ่อเสียงแบบใดค่ะ
เออเสียงไปเอาเทียนเสียงไปมาลงตัวนี้
อ๋อย่างเสียงหมดทุกต้นแล้ว
มาเสียงหมดเลยตัวสองสามสี่ต้นนี่มาลงตัวนี้
เพิ่นบอกว่าให้มาเอาอยู่นี่
เออ ลงตัวนี้จังได้เอามาขึ้น
ต้นนี้เด้อพี่น้องต้นนี้
อืมตัวนี้
ใหญ่ใหญ่ที่สุดเนาะพ่อเนาะ
อืม เออต้นจุ่มนั่นเออไปเสียงมาแล้วสี่ห้าหกต้นไปนี่
ค่ะ
ครับ
มาลงต้นนี่เออ
แสดงว่าพอสำรวจมาแล้ว
มาลงต้นนี่
อืมเพิ่นสิให้โชคต้นนี้
อืม คุณพ่อเริงนะคะ ก่อนที่จะเอาตัวเลขกับเจ้าที่ เอ่อเพิ่นสิสิงเพิ่นสิสิงว่าให้เอาต้นนี้ก็คือต้นนี้แม่นบ่พ่อ
ครับผม
เพิ่นกะเวลาอันถากไปนี่ตัวเลขมันสิออกแดงจึ้งครึ่งบ่ค่ะ
มันสิเป็นอันนั้นเลยสีดำ
เป็นตัวเลขเลยบ่
ตัวเลขเลยบ่แม่นดอกตัวไทยมีตัวอังกฤษอันตัวอาราบิกกันนะ
อ๋ออาราบิก
ว่าตัวอาราบิอะตัวอาราบิกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
บ่มีในโลกไทยนะ
อืม
แต่ยามใดคือกัน
เป็นเลขสากลเลยเนาะพ่อเนาะเพิ่นเขียนให้
เขาสิจังซี่ดำ
ทุกต้นที่เอานี่ก็ได้ทุกต้นบ่พอ
โย่แต่เก่ามันนั่นอยู่แล้ว
อืมแตะเก้านี่ได้ทุกต้นที่ไปเอา
ได้อยู่เด้
มีอยู่บ่ต้นที่ไปเอาแล้วบ่ได้
อืมแต่กี้ลิ้นอยู่แถวภูแต่กี้
อ่า เอาอยู่ผู้บ่แตะก่อน
เดี๋ยวนี้ย้อนมาพี่แล้ว มันพักมาหลายแล้ว
แตะก่อนผีผู้
ถึกเรื่อยอยู่แล้วว่าก่อน
ผีผู้แม่นบ่แตะก่อน
ก่อนกัน
อันนี้ผีหน้าผีไฮ
อันวัดทางออกอันขึ้นภูกับแม่นเฮ็ดจังซี่แล้วสร้างวัดให้ยาพ่อลินเพิ่นตายแล้ว
อืม
อยู่ทางขึ้นภูนะ
ค่ะพ่อ
อืม ไปจังซี่แล้ว
อื
บางคนก็เล่นเลขหุ้นเนาะเห็นเฮ็ดกลางเว้นพวกปะโทไปได้ซื้อ
ม โอ้เลขหุ้นกลางเว้นนั่น
ลูกหุ้นกลางเว้นน่ะ
เช้าฮอดแรงนะบ่
เลขหุ้นเนาะ
อืมโหรู้จักฮอดเลขหุ้นว่าตัวนี้
<laughs> ยิ่งไปเรื่อย
ค่ะ
แต่สมัยตะกี้นี่
เพิ่นขอเพิ่นขอเฮาก็ไปเฮ็ดให้สิบ่
ไกลจังซี่แล้ว
โอ
อืม้ คันเฮ็ดกลางเว้นบ่ได้จังซี่เนาะมันต้องเข้า
อีพ่อใส่ของเก่าของหยังบ่
ได้อยู่กับเพิ่นนั่นล่ะเงินแต่กี้มันเงินห้างเนาะเงินห้างแต่เก่าพี่
เวลา ฮะ บ่ พ่อใส่เหรียญเก่าเหรียญหยังเฮ็ดบ่นี่
บ่มีแต่อันเหรียญเขาเด็กน้อยขายแขนน่ะนะ
อ๋อ
จ้างสามหัวเนาะ
ครับ
อ๋อกับของเก่าแล้วนั่น
ของเก่าแล้วก็เงินเงินลาดแม่รุ่นเก่านะเพียงสิ
อ๋อ แสดงว่าพ่อก็ใช้เหรียญคือกัน
บัดนี้ บัดนี้ก็กองแขนแน่
อืมกำไรเก่า
เออกำไรบัดนี้ก็เงินอันสตางค์แดงน่ะเป็นสามสี่ห้าร้อยพุ่น
อ๋อ สตางค์แดงพร้อม
แล้วก็มาเอาเมียนี่ก็เพิ่นว่าเป็นยมเป็นยาเป็นหักตาดอกตาแดงก็จ่ายลูกจ่ายหลานไป
อืมก็แบ่งไป
เออ
มันก็ซอยลง
ปฏิ
มันก็ซอยลง
อ่า
สรุปแล้วก็เฮาก็ใส่ของเก่าพร้อม ขอเจ้าที่พร้อม
อ่าอะไรของเก่าแต่ก่อนเออยายก็เป็นคนเฒ่าเก่าเนาะ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็นั่นแหละ
ครับ
อันเขาเอิ้นว่าจะไดก่อผีฟ้าบ่พ่อ
มันล้าสมัยแล้ว เงินเหรียญบาทก็ใส่กระปิดสองสามกระปิดพุ่นเงินใบบาทนั่นไหม
อื ม เจ้าพ่อสมัยเก่าน่ะบ่ค่ะ
เออสมัยเก่าแม่เก็บมาใส่ปิ๊บไว้
เดี๋ยวให้ถามในเงินสมัยเก่าน่ะไปเฮ็ดโชคได้บ่
สมัยเก่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
พ่อเอาไปเฮ็ดโชคได้แม่นบ่
โอ้โห
เอาไปขอโชคได้แม่นบ่
โอ้ยได้มาแม่ยัดเขาปิ๊บไว้
โอ
แต่ส้มัยก็แต่ก่อนบ้านบ้านตานี่อยู่ใต้พุ่น
ค่ะ ค่ะ
จังใหญ่กันมาถึง
อืม แสดงว่าพ่อกับคันมีก็ใส่ของอันเก่าใส่นำ